สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง1 Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
ถ้าเราลองเดินไปถามคนอายุสัก 20 กว่าๆถึง 30 กลางๆ ตอนนี้นะคะ ว่าภาพอนาคตในฝันคืออะไร ดิฉันว่าคำตอบที่เราได้ยินก็คงไม่ต่างจากเมื่อก่อนเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็คงเป็นเรื่องการมีบ้าน มีรถ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่พอถามคำถามที่ 2 ต่อว่า แล้วตอนนี้ความฝันนั้นไปถึงไหนแล้วคำตอบที่ได้กลับมานี่สิคะ ที่มันทั้งน่าคิดแล้วก็เจ็บจี๊ดไปพร้อมๆกัน วันนี้เราเลยจะมาคุยกันแบบเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลที่ได้มา ในหัวข้อสร้างอนาคต แก้ปัญหาการเงินและความมั่นคงยุค AI เพื่อสำรวจกันว่าความท้าทายที่คนรุ่นใหม่กำลังเจออยู่มันหน้าตาเป็นยังไง และที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไงได้บ้าง
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่คุยกันเยอะมาก แต่ที่น่าสนใจในเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้คือ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การชี้ให้เห็นปัญหานะครับ แต่พยายามจะให้เหมือนเป็นแผนที่หรือเข็มทิศเพื่อเดินต่อไปข้างหน้าด้วย ซึ่งผมว่านี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะการบ่นถึงปัญหามันง่าย แต่การหาทางออกนี่สิที่ท้าทาย
งั้นมาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยดีกว่าค่ะ ที่หลายคนน่าจะรู้สึกตรงกันมากที่สุดเลย ในบทความใช้คำที่แบบแสบมากนะคะว่า บ้านแพงจนต้องขายไต คือมันชี้ให้เห็นตัวเลขที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะว่า โดยเฉลี่ยแล้วราคาอสังหาริมทรัพย์บ้านเรา โตปีละ 5-8%แต่พอหันกลับมาดูสลิปเงินเดือนตัวเอง การขึ้นเงินเดือนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2-4%เท่านั้นเอง ภาพที่เห็นมันชัดมากเลย คือเงินเดือนเรากำลังเดิน แต่ราคาบ้านกำลังวิ่งหนี
พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันน่าท้อใจนะครับ แต่มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น คือช่องว่างระหว่างมูลค่าของสินทรัพย์ กับรายได้จากการทำงาน มันห่างออกจากกันมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
พูดภาษาบ้านๆก็คือ ทรัพย์สินอย่างบ้านหรือที่ดินเนี่ยมันรวยเร็วกว่าคนทำงานกินเงินเดือนเยอะมาก ผลกระทบโดยตรงเลยคือ การสร้างความมั่นคงในชีวิตที่เป็นรูปธรรมอย่างการมีบ้านของตัวเอง มันกลายเป็นเป้าหมายที่ดูไกลเกินเอื้อมสำหรับคนจำนวนมากไปแล้วครับ
จากที่เคยเป็นหมุดหมายสำคัญของชีวิต ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนรางวัลใหญ่ที่น้อยคนจะคว้าได้
ใช่ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่อย่างบ้านด้วยสิคะ ปัญหามันซึมลึกมาถึงชีวิตประจำวันเลย ในประเด็นที่ 2 ที่ว่ารายได้ไม่โต แต่ค่าครองชีพโตไม่หยุด อันนี้คือความรู้สึกร่วมของคนทำงานส่วนใหญ่เลย ที่รู้สึกว่าเราทำงานหนักขึ้นได้เงินเท่าเดิม แต่ของแพงขึ้นทุกอย่าง ตั้งแต่กะเพราไก่ไข่ดาวหน้าออฟฟิศค่าเดินทาง
อืม
ไปจนถึงค่ารักษาพยาบาล ทุกอย่างขยับราคาขึ้นหมดจริง ๆ
สภาวะแบบนี้มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า กับดักทางการเงินขึ้นมาอย่างเงียบๆครับ
กับดักทางการเงิน
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเรากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ความเร็วมันเพิ่มขึ้นเองเรื่อยๆ เราต้องออกแรงวิ่งให้หนักขึ้นหนักขึ้น เพียงเพื่อจะทรงตัวอยู่ที่เดิมไม่ให้ตกลงไป รายได้ที่หามาได้ก็เหมือนกัน มันถูกค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นดักจับไว้หมด ทำให้ไอเดียเรื่องการออมเงินเพื่อเป้าหมายใหญ่ ๆ หรือการลงทุนเพื่ออนาคต มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หลายคนจึงติดอยู่กับวงจรเดือนชนเดือน ซึ่งมันบั่นทอนกำลังใจในการสร้างชีวิตไปเยอะมากจริง
พอเรื่องเงินในกระเป๋าก็ฝืดเคืองแล้ว หันมามองเรื่องการงานก็เจอความท้าทายที่ 3 อีก ซึ่งเป็นเรื่องของยุคสมัยนี้โดยเฉพาะเลยคือ ความมั่นคงในงานลดลงเพราะ AI ภาพมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ สมัยก่อนเส้นทางอาชีพมันค่อนข้างเป็นเส้นตรง เรียนจบหางานดีๆทำไต่เต้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เกษียณ
ๆ ใช่ครับ ตรงไปตรงมา
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว AI เข้ามาเร็วและแรงมาก จนมีคำพูดติดตลกที่ฟังแล้วก็ขำไม่ออกว่า รู้ตัวอีกที AI ทำงานแทนเราไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วมันไม่ได้กระทบแค่งานใช้แรงงานเหมือนที่เราเคยคิดนะคะ งานเอกสาร งานวิเคราะห์ งานสร้างสรรค์บางอย่างก็เริ่มถูก AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ แต่ผมอยากจะเสริมมุมที่ต่างออกไปนิดนึง เนื้อหาตรงนี้อาจจะทำให้บางคนรู้สึกกลัว แต่ในอีกแง่หนึ่งมันคือการทำให้ทักษะขั้นสูงเข้าถึงง่ายขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
สมัยก่อนถ้าคุณไม่ได้เรียนจบด้านวิเคราะห์ข้อมูลมาโดยตรง หรือไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ คุณไม่มีทางทำงานสายนี้ได้เลย แต่ตอนนี้แค่คุณเรียนรู้วิธีคุยกับ AI ให้เป็น คุณก็สามารถสั่งให้มันช่วยวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งเขียนโค้ดเบื้องต้นได้แล้ว มันเหมือนการเป็นการเปิดประตูบานใหม่ๆ ให้คนธรรมดามากกว่าที่จะปิดประตูใส่หน้าเราซะทีเดียว
โอ้โห มุมนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย คือแทนที่จะมองว่าเป็นคู่แข่ง ให้มองว่าเป็นเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลัง ที่ใครๆก็ใช้ได้ ถ้าเรารู้จักวิธีใช้
ถูกต้องครับ มันเลยนำไปสู่คำถามสำคัญที่ว่า ถ้าจะสร้างอนาคตที่มั่นคงในโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราต้องเริ่มจากตรงไหน ซึ่งผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของการพูดคุยในวันนี้เลยครับ จากการมองปัญหามาสู่การมองหาทางออก
ใช่เลยค่ะ และตรงนี้คือส่วนที่ดิฉันอ่านแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมามาก คือเขาไม่ได้ทิ้งเราไว้กับความมืดมนของปัญหา เอาละค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกทางออกหรือกลยุทธ์ที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญแนะนำกันดีกว่า เริ่มจากข้อแรกที่ดิฉันว่าหลายคนคงเคยได้ยิน แต่เนื้อหาที่ได้มามันลงลึกกว่านั้น คือเปลี่ยนจากหาเงินทางเดียวเป็นหลายกระแสรายได้ แนวคิดสำคัญที่เขาเน้นย้ำคือ คนที่รอดในยุคนี้ไม่ใช่คนที่มีเงินเดือนสูงที่สุด แต่เป็นคนที่กระจายความเสี่ยงด้านรายได้ได้ฉลาดที่สุด
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ แต่ที่น่าสนใจคือบทความไม่ได้บอกให้เราต้องออกไปขับรถส่งอาหารหลังเลิกงาน หรือรับจ็อบเพิ่มแบบเอาเวลาไปแลกเงินโดยตรงนะครับ
อืม
แต่เน้นไปที่การสร้างสิ่งที่เรียกว่า สินทรัพย์ดิจิทัล หรือทักษะที่ทำเงินได้ ซึ่งมันต่างกันมาก การขับรถคือการเอาเวลา1ชั่วโมงของเราไปแลกเงิน แต่การสร้างคอร์สออนไลน์ การเขียนอีบุ๊กหรือการสร้างช่อง YouTube คือการสร้างเครื่องผลิตเงินที่ทำงานให้เราแม้ในตอนที่เราหลับ
โอ้โห
นี่คือความแตกต่างที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปครับ มันคือการเปลี่ยนจากการพึ่งพิงนายจ้างคนเดียว ไปสู่การสร้างระบบนิเวศทางการเงินส่วนตัวของเราขึ้นมาเอง
การสร้างเครื่องผลิตเงินที่ทำงานตอนเราหลับ ดิฉันชอบคำนี้จังเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองจากการหารายได้เสริม ไปเป็นการสร้างสินทรัพย์เลยนะคะ ซึ่งพอพูดถึงการสร้างอะไรพวกนี้ มันก็ไปเชื่อมกับอีกประเด็นที่น่าสนใจมากเลย คือถ้าเราจะสร้างรายได้หลายทางแล้ว เราจะใช้เครื่องมืออะไรมาช่วยที่ทุกอย่างมันง่ายและเร็วขึ้น ซึ่งคำตอบก็ชี้ไปที่เรื่อง AI ที่เราคุยค้างไว้เมื่อกี้เลย
ใช่ครับ นี่คือคำแนะนำข้อที่ 2 ที่ทรงพลังมาก คือใช้ AI เป็นอาวุธไม่ใช่คู่แข่ง มีประโยคหนึ่งที่คมคายมากบอกว่า AI ไม่ได้มาแย่งงานทุกคน แต่จะมาแย่งงานของคนที่ไม่ยอมใช้ AI มันชัดเจนมากครับ
จริงด้วยค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ ถ้ามีพนักงานสองคนในออฟฟิศได้รับโจทย์ให้ทำ report เหมือนกัน คนแรกใช้เวลาทั้งวันนั่งคีย์ข้อมูลทำกราฟใน Excel ส่วนอีกคนใช้เวลา 10 นาที สั่ง AI ให้ช่วยดึงข้อมูล วิเคราะห์ และสร้างเป็นสไลด์นำเสนอ แล้วเอาเวลาที่เหลืออีก 7 ชั่วโมงไปนั่งคิดกลยุทธ์ต่อยอดจากข้อมูลนั้นคำถามคือ ในสายตาผู้บริหารใครจะมีมูลค่ามากกว่าคะ
ภาพชัดเจนมากครับ และสิ่งที่น่าคิดต่อจากนั้นคือ ประโยคที่ว่าคนที่ใช้ AI เก่งจะกลายเป็นหัวหน้าของคนที่ไม่ใช้ AI มันกำลังบอกเป็นนัยว่าในที่ทำงานยุคใหม่กำลังจะเกิดลำดับชั้นทางทักษะรูปแบบใหม่ขึ้นมา
อืม
ไม่ได้วัดกันที่อายุงานหรือตำแหน่งอีกต่อไป แต่วัดกันที่ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่า คนที่มอง AI เป็นเครื่องมือทุ่นแรงและขยายขีดความสามารถของตัวเองได้ จะก้าวนำคนอื่นไปไกลมาก มันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นแล้วนะครับ แต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในตอนนี้เลย
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเราจะช้าไม่ได้แล้วจริง ๆ นะคะ ต้องรีบไปหัดคุยกับ AI ให้เก่ง ๆ ซะแล้ว ทีนี้มาถึงคำแนะนำข้อที่ 3 ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเป้าหมายระยะยาวอย่างการเกษียณไปเลย คือเปลี่ยนเป้าหมายจากเงินก้อนใหญ่ เป็นกระแสเงินสดต่อเนื่อง สมัยก่อนเราจะถูกสอนให้เก็บเงินก้อนใหญ่ๆ 10 ล้าน 20 ล้าน เพื่อเอาไว้ใช้ตอนแก่ แต่แนวคิดใหม่บอกว่า นั่นอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่ดีที่สุดอีกต่อไป
ถูกต้องครับ เหตุผลสำคัญที่แนวคิดเรื่องกระแสเงินสดหรือ cash flow มันสำคัญมากในยุคนี้ เพราะเงินก้อนที่เก็บไว้เฉยๆ มันมีความเสี่ยงสูงจากเงินเฟ้อครับ
อ๋อ
เงิน 10 ล้านบาทในวันนี้อาจจะมีมูลค่าไม่เท่าเดิมในอีก 20 ปีข้างหน้า อำนาจในการซื้อของมันลดลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการสร้างสินทรัพย์ที่ผลิตเงินให้เราได้เรื่อยๆ ทุกเดือน มันจะต่างออกไป
สินทรัพย์ที่ผลิตเงินในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพง่ายๆ ก็เช่น หุ้นปันผล กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือ REITs ที่จ่ายค่าเช่าให้เราเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาส หรือแม้กระทั่งธุรกิจเล็ก ๆ ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วมันสามารถดำเนินต่อไปได้ด้วยตัวเอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาไม่ได้มีเงินเก็บในบัญชีเป็น 10 ล้านนะ
ค่ะ
แต่เขาค่อยๆ เก็บเงิน ซื้อคอนโดเล็ก ๆ ปล่อยเช่าได้เดือนละ 8,000 บาท แล้วก็มีเงินปันผลจากหุ้นที่สะสมไว้อีกนิดหน่อย รวมๆ แล้วเดือนหนึ่งเขามีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าหมื่นกว่าบาท โดยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ดีจังเลยค่ะ
ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงของเขา มาจากเงินหมื่นกว่าบาทที่ไหลเข้ามาทุกเดือนนี่แหละครับ ไม่ใช่ตัวเลขเงินเก็บทั้งหมดในบัญชี เพราะเขารู้ว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยเขาก็มีเงินจำนวนนี้เข้ามาพยุงชีวิตได้เสมอ มันสร้างความยืดหยุ่นที่เงินก้อนให้ไม่ได้
ตัวเลขจะเป็นเรื่องของความรู้สึกอุ่นใจ และนั่นก็นำมาสู่คำแนะนำข้อสุดท้าย ซึ่งดิฉันมองว่ามันเหมือนเป็นการสรุปรวมทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลย นั่นคือสร้างความมั่นคงแบบใหม่ ที่ไม่ได้ผูกติดอยู่กับองค์กรหรืออาชีพเดียว
ใช่ครับ ความมั่นคงในนิยามเก่าคือการได้ทำงานในบริษัทใหญ่ๆ ตำแหน่งดีๆ แล้วเราจะรู้สึกปลอดภัย แต่ยุคนี้ไม่มีอะไรรับประกันได้อีกแล้ว ความมั่นคงแบบใหม่จึงต้องมาจาก 3 องค์ประกอบหลักๆ ที่เราสร้างขึ้นเอง คือ 1. ทักษะที่อัปเดตตลอดเวลา หรือ reskilling and upskilling
ค่ะ
2. เครือข่ายคนทำงานที่มีคุณภาพ หรือ networking และ 3. รายได้หลายทางอย่างที่เราคุยกันไป คือการไม่ฝากชีวิตไว้กับเงินเดือนจากแหล่งเดียว
อืม
สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับความมั่นคงรูปแบบใหม่นี้ก็คือ มันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากภายใน
สร้างจากข้างใน
และเป็นสิ่งที่พกพาติดตัวเราไปได้ครับ มันไม่ใช่สิ่งที่บริษัทจะหยิบยื่นให้ แล้วก็ไม่มีใครสามารถเอามันไปจากเราได้ ลองนึกภาพว่ามันเหมือนการสร้างเรือชูชีพส่วนตัวของเราเอง แทนที่จะหวังพึ่งพาเรือสำราญของบริษัทที่วันหนึ่งอาจจะล่มลงก็ได้ นี่คือเกราะป้องกันความเสี่ยงในอาชีพที่ดีที่สุดในโลกที่ไม่แน่นอนแบบนี้เลยครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะคะ คือถึงแม้ว่าโลกยุคนี้มันจะเต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งบ้านที่แพงขึ้น ค่าครองชีพที่สูงขึ้น และการเข้ามาของ AI แต่มันก็เป็นยุคเดียวกันนี่แหละที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นทุกวันเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออย่าง AI ที่ทำให้เราทำงานได้เก่งขึ้น หรือช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆ ที่คนสมัยก่อนไม่เคยมี หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการปรับตัวให้เร็ว การใช้เครื่องมือใหม่ ๆ ให้เป็น การกระจายความเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดคือการลงมือสร้างอนาคตของตัวเองตั้งแต่วันนี้
ถูกต้องเลยครับ ถ้าจะให้สรุปในมุมที่ลึกขึ้นไปอีก ผมมองว่าเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ไม่ได้กำลังให้แค่เคล็ดลับทางการเงิน แต่กำลังเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset shift ครั้งใหญ่
เปลี่ยนวิธีคิดเลย
ใช่ครับ จากการมีกรอบคิดแบบลูกจ้างที่รอรับเงินเดือน รอให้บริษัทมาการันตีความมั่นคงให้ ไปสู่การมีกรอบคิดแบบผู้ประกอบการในชีวิตและอาชีพของตัวเอง ที่มองว่าเรานี่แหละ คือ CEO ของบริษัทที่ชื่อว่าชีวิตเรา เราเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ ควบคุม และออกแบบอนาคตของตัวเอง มันคือการทวงคืนอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตกลับมาไว้ในมือเราเองครับ
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ และเพื่อการทิ้งท้าย ดิฉันขอย้อนกลับไปที่แนวคิดหนึ่งที่พูดถึงในบทความที่ว่า อนาคตไม่ได้เป็นของคนที่พร้อมที่สุด แต่เป็นของคนที่เริ่มต้นก่อน ประโยคนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเพื่อการสำรวจต่อค่ะ ในเมื่อเนื้อหาทั้งหมดชี้ไปที่ความสำคัญของการเริ่มต้น แต่สำหรับแต่ละคนแล้ว อะไรคืออุปสรรคด่านแรกที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางเราไว้ไม่ให้เริ่มต้นคะ มันคือความกลัวความล้มเหลว หรือการขาดความรู้ว่าต้องเริ่มยังไง หรือเป็นแค่ข้ออ้างง่าย ๆ ว่าไม่มีเวลา และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะก้าวข้ามอุปสรรคด่านแรกที่ว่านั้นไปได้อย่างไร
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวแบบนี้กด subscribe ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ